สวัสดีครับ ผมนายธนภูมิวิสุทธิยาน รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง วันนี้จะมาทำชิ้นงานคอจักรยานครับ โดยการเริ่มที่คลิก New แล้วสร้างชิ้นงานแบบผ่านเลยครับ จากนั้น Sketch ที่ Top Plane ครับ จะใช้คำสั่ง Circle วาดวงกลมได้ โดยให้มีรัศมี โดยกำหนด Diameter เท่ากับ สี่สิบ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude แล้วดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป ห้าสิบ มิลลิเมตร จากนั้นติ๊กถูกครับ ต่อไปเราจะมาสร้างเพนใหม่กันครับ โดยต้องเริ่มจากการสเก็ตครับ โดยที่สเก็ตแล้วคลิกด้านบนจากนั้นคลิก Center Line ครับ สร้าง Center Line แบบนี้ครับ จากนั้น Exit Sketch ต่อไปเราก็ใส่ plane ครับ โดยคลิก plane นี้ครับคำสั่ง plane จากนั้นคลิกที่เส้นที่เราร่างขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ต่อไปก็คลิก จะเห็นเป็นสีเงินขึ้นมา จากนั้นติ๊กถูกครับ แล้วก็ได้ plane plane หนึ่งขึ้นมาครับ ต่อไปเราจะมาทำวาดร่างชิ้นงานต่อไปครับ โดยสเก็ตครับ ที่ plane ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา จากนั้นใช้คำสั่งลายครับ ลากขึ้นมาล่างๆกับประมาณนี้ครับ กด A ให้เป็นส่วนโค้งนี้ครับ ลากขึ้นมาล่างๆครับ แล้วกด A อีกให้เป็นส่วนโค้ง นี่ครับ ต่อไปใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ ใส่รัศมีเท่ากับ สิบห้า ครับ ข้างล่าง ใส่รัศมีเท่ากับ สิบแปด ครับ
ไม่ต้องรับผิดชอบของบริษัท แค่นั้นพอคือซื้อมาราคาเท่าไหร่ห้าบาทก็เสียแค่ห้าบาทมากสุด ไม่ต้องเสียคดีความเลยไม่ต้องไม่ต้องไป
โดยเราจะสเก็ตภาพคร่าวๆก่อนครับ โดยการใช้คำสั่งลายครับ จากนั้นคลิกที่เพจที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ เราวาดไปครับ เรากด A ให้เป็นส่วนโค้งอย่างนี้ครับ ลากไปคร่าวๆก่อนครับผม กด A อีก เราจะได้เป็นส่วนโค้งนี้มา ต่อไปการกำหนดขนาดครับ ให้รัศมีข้างบนมีขนาดเท่ากับ สิบห้า รัศมีข้างล่างมีขนาดเท่ากับ สิบแปด จากนั้น สร้าง Center Line ขึ้นมา สร้าง ผ่านแกนกลางอย่างนี้ครับ ต่อไปเราจะมากำหนดความสัมพันธ์กันครับ โดยคลิกซ้ายที่จุดนี้ แล้วกด Ctrl แล้วกดเป็น Coincident ครับ เช่นกันครับจุดนี้ด้วย กดให้เป็น Coincident และ วงกลมนี้กับจุดนี้ครับ ให้เป็น Coincident กัน จากนั้นกำหนดระยะห่างของจุดศูนย์กลางวงกลม ให้เป็น สิบห้ามิลลิเมตรครับ แล้วลบทิ้ง ต่อไปเราก็จะมากำหนดขนาด มุมกันครับ ตรงนี้ ให้ขนาดมุมนี้มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบสอง ครับ เราก็จะได้มาอย่างนี้ครับผม Exit Sketch ครับ เราจะได้เป็นรูปร่างประมาณนี้ครับผม ต่อจากนั้นเราจะมาทำการสเก็ตภาพที่ Right Plane ครับ โดยคลิก Right Plane ด้านซ้ายมือครับ แล้ว แล้วเลือกปุ่มสเก็ต แล้วกด Normal to ครับ อ่าเราได้เป็น มองด้านข้างมา จากนั้นใช้คำสั่ง Circle ครับ วาดวงกลมซ้อนกันสองวง โดยให้วงนอกมีขนาด diameter เท่ากับ สี่สิบห้า วงในมีขนาด diameter เท่ากับ สามสิบห้า ครับ จากนั้นเราก็กำหนดระยะห่าง จากจุดนี้ถึงจุดนี้เท่ากับ ห้าสิบห้า ครับ และจากจุดนี้กับเทียบกับความสูงจุดนี้ เท่ากับ สามสิบห้า มิลลิเมตรครับ เราได้ชิ้นงานนี้ออกมา ต่อจากนี้เป็นการ ตัดปาก วาด ใช้ Center Triangle ครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาอย่างนี้ ต่อไปการกำหนดขนาด ให้ด้านนี้มีขนาดเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร ต่อไปเราใช้คำสั่ง trim ครับ trim entry เลือก power trim แล้วลากเส้น ลากลากให้ ผ่านปากที่เราวาดเมื่อกี้ครับ เราก็ได้มาอย่างนี้ครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ เราได้มาอย่างนี้แล้ว ต่อไปจะทำการ extrude ครับ จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ mid plane ครับ เราให้ขนาดเท่ากับ สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วติ๊กถูกครับ เราก็ได้เป็นเพลนมาอย่างนี้ จากนั้นเราจะมาทำทางทำการสร้าง center line เพื่อ extrude sketch ที่เราสเก็ตไว้ในชิ้นงานอันนี้ออกมาชนกับชิ้นงานวงกลมใหม่ครับ โดยสเก็ตที่ right plane ครับ ให้เราสเก็ตงานที่ Right Plane ครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Center Line ลากจากจุดนี้ไปตรงไหนก็ได้ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Smart Dimension เพื่อวัดมุมระหว่างสองเส้นนี้ครับ ให้มุมมีค่าเท่ากับ สิบ องศา อ่ะ สิบ องศาอย่างนี้ครับ แล้วได้เส้นที่เป็นเหมือนแกนออกมาแล้วอย่างนี้ จากนั้นกด Exit Sketch ครับ แล้วกลับไปที่ สเก็ตที่เราร่างไว้ในทรงกลมอันนี้ครับ จากนั้นเราก็คลิก Feature แล้ว Extrude Boss and Base ออกมาครับ แต่ในที่นี้จะให้เป็นแบบว่า ให้เลือกเป็นโหมด Up to Body ครับ จะเห็นเส้นสีชมพูก็คือ เส้น Center Line ครับ โดยให้คลิกที่ให้คลิกเลือก Center Line ใหม่เป็นเส้น เส้น Center ที่เราร่างขึ้นมาเมื่อกี้ครับ โดยคลิกที่เส้น Center Line อย่างนี้ครับ เขียนลูกศรออกมา จากนั้นเลือกมุมให้เป็นแบบ เจ็ด องศาอย่างนี้ครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ เมื่อเรา Center Line เสร็จแล้วให้เราเลือกพื้นที่ผิวที่เราจะให้มันพุ่งไปชนครับ โดยเลือกที่ตรงนี้จะได้ประมาณรูปร่างประมาณนี้ครับ จากนั้นติ๊กถูก เราก็ได้ออกมาเป็นท่อนนี้ครับ จะเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ ต่อไปเราจะมาสร้างต่อครับ ให้คลิกสเก็ตแล้วเลือกที่ปากตรงนี้ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Circle ที่เส้นนอกจะเห็นจุดเมื่อเราเอาเมาส์ไปวางแช่ไว้จะเห็นจุดสีเหลืองขึ้นมา ให้คลิกที่จุดนั้น แล้วให้รัศมีของวงกลมเราสร้างเท่า หก มิลลิเมตร จากนั้น ให้เราใช้คำสั่ง convert entry เลือกขอบล่างนี้ครับ แล้วก็ติ๊กถูก เราเห็นว่าดำเราเห็นว่ามันเน้นขึ้นมาหน่อยนึง แล้วจากนั้นใช้คำสั่ง trim entry ครับ เลือก trim closest แล้วตัดส่วนหลังเส้นสีดำที่เพิ่มมาออกไป ติ๊กถูกครับ จากนั้นลบเส้นสีดำที่เพิ่มมาเมื่อกี้ทิ้ง แล้วใช้คำสั่ง line ลากต่อจุดระหว่างจุดนี้ถึงจุดนี้ครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ เราก็ได้มาอย่างนี้ครับ ต่อไปเป็นเราทำการ Copy เส้นที่เราลากขึ้นมาครับ โดยการเลือกสองเส้นแล้วลากมาปุ๊บ แล้วกด Ctrl C ครับ จากนั้น Exit Sketch แล้วไปเลือกเพนที่เราจะไปวางครับ อ่า เราวางแล้วอย่างนี้เราก็จัดตำแหน่งมันได้ครับ เราได้อย่างนี้ออกมาปุ๊บ เราก็ทำการ extrude ครับ โดยเลือกที่สเก็ตที่เราร่างไว้ แล้วกด extrude ออกมาครับ คำสั่ง by ขนาด สิบ มิลลิเมตร แล้วติ๊กถูกครับ ทั้งสองด้านครับ ทำเหมือนกัน จากนั้นติ๊กถูกครับ ต่อไปเราจะมาทำการเจาะชิ้นงานกันครับ โดยเราจะเจาะที่พื้นผิวนี้ครับ จากนั้นเราจะมาทำการสเก็ตวงกลมครับ โดยในรอบนี้เราก็ใช้คำสั่งสเก็ตครับ คลิก plane ที่เราต้องการไปก่อน คลิกพื้นที่ผิวเราจะทำการวาดหรือออกแบบครับ จากนั้นกด offset แล้วเลือกขอบวงกลมขอบนอก เห็นขอบสีเหลืองครับ คือแบบสเก็ตที่เราจะสร้างขึ้นมาครับ อ่า เราลดขนาดเป็นห้า กด reverse ครับ แล้วได้ขอบวงกลมเล็กๆนี้มา จากนั้นติ๊กถูก เราใช้คำสั่ง extrude cut ให้มีความลึกเท่ากับ ห้า มิลลิเมตร จากนั้นเลือกมุม เจ็ด องศาอย่างนี้ครับ จากนั้นติ๊กถูก ต่อไปเราก็จะทำการเจาะรูที่จุดนี้กันต่อครับ โดยเรารอบนี้เราใช้คำสั่ง hole wizard ครับ เลือก hole diameter เท่ากับ แปด อย่างนี้ครับ เลือกเป็นแบบ dot all ครับ อ่า จะได้อย่างนี้มา จากนั้นคลิกบน position ครับ แล้วคลิกที่พื้นที่ผิวที่เราจะต้องการเจาะรูครับ จากนั้นเลื่อนจุด อ่า อย่างนี้ครับ แล้วติ๊กถูกครับ เราก็จะเจาะรูทะลุอย่างนี้แล้ว ต่อไปเจาะรูที่ส่วนนี้เช่นกัน ใช้คำสั่ง hole wizard อีกครับ เลือกการเจาะแบบ center bore Standard เป็น ดิน ทับ ดิน เก้าหนึ่งสอง ครับ ไซส์เท่ากับ เอ็ม แปด Fit เป็นแบบ root ครับ แล้วตรง near side countersink ครับ ให้เลือกเท่ากับ ยี่สิบ กับ เก้าสิบ องศาอย่างนี้ครับ จากนั้นคลิก Tab Position แล้ววางที่เจาะลงไป แล้วลากตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางของวงครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ เราได้การเจาะ center bore มา อย่างนี้ ต่อไปเราจะทำการเจาะย้อนขึ้นมาครับ โดยใช้ โดยใช้คำสั่งสเก็ตครับ วาด วาดบนเพนนี้ เพื่อที่จะวาดวงกลม ที่มีรัศมีเท่า สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร จากนั้นติ๊กถูก แล้วเราใช้คำสั่ง extrude cut ครับ แล้วรอบนี้เราจะใช้เป็นแบบ offset from surface ครับ จุดนี้เราจะเลือกเป็น Surface อีกด้านหนึ่งที่เราจะให้มันถึงครับ คือจุดนี้คลิกไปครับ เราเห็นเส้นสีเหลืองคือเจาะไปถึงตรงนั้นครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ ถ้าเกิดเรากดเป็นแบบ Section View เราก็จะเห็นว่า มันจะเป็นการเจาะเป็นรูปแบบนี้ครับ จากนั้นเราจะมาทำการ fillet ชิ้นงานกันครับ โดยให้เลือกที่ fillet แล้วเลือกรัศมีเป็น สามมิลลิเมตรครับ จากนั้นให้คลิกที่ขอบของชิ้นงานที่เป็นรอยเจาะตรงนี้ครับ และรอยต่อเชื่อมของสองชิ้นครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ
ซันเดย์
แล้วต่อไปก็คลิก fillet อีกรอบหนึ่งครับ
สามวันหมดเวลาส่ง
รอบนี้เลือกรัศมีแบบขนาดหนึ่งมิลลิเมตร แต่รอบนี้เราจะทำการ fillet ทั้งชิ้นงานครับ เราก็ลากคุมทั้งชิ้นงานอย่างนี้เลยครับ จะได้มาอย่างนี้ จากนั้นติ๊กถูกครับ แล้วได้ชิ้นงานเป็นชิ้นงานคอต่อจักรยานครับ ต่อไปเป็นการใส่สีครับ แล้วเราก็กดที่ Edit Appearance ครับ จากนั้นเราก็ใส่สีตามใจชอบเลยครับ ในนี้ผมจะใส่เป็นสีดำอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ชิ้นงานคอจักรยาน ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ